สวัสดีค่ะ เจอกันนะคะ เช้าวันจันทร์ที่ 4 สิงหาคมค่ะ กับกระแตวรวรรณ ตินะลานะคะ ในรายการเปิดประเด็นค่ะ หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วต้องเรียกว่าเป็นสัปดาห์ที่เราเจอปัจจัยกันเป็นรายวันแล้วก็หนักๆทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ได้กลับมาจากสัปดาห์ที่แล้วค่ะ เราได้เห็นถึงมาตรการภาษีนำเข้าใหม่ของคุณทรัมป์ที่ประกาศออกมา แม้ว่าจะได้เห็นอัตราแต่ 10% ไปจนถึงแบบ 39-41% เลยนะคะ แล้วก็นับว่าเป็นระดับที่สูงที่สุดนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2ส่งผลต่อเศรษฐกิจโลกอย่างแน่นอนค่ะ แต่ว่าในอีกแง่มุมหนึ่งนะคะ เราก็ได้เห็นถึงความชัดเจนที่มากยิ่งขึ้น นั่นหมายความว่าเราอาจจะผ่อนคลายการลงทุนลงไปได้ และก็ต้องเตรียมความพร้อมกับการลงทุนในอีกธีมใหม่ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าหลังจากที่ภาษีการค้าโลกผ่อนคลายลงไปแล้วค่ะ เราจะจัดพอร์ตลงทุนอย่างไรให้ออกมาปังกับทางดร.เอิร์ธนะคะ หรือว่าดร.รัศรัณย์ ธนไพศาลกิจค่ะ Head of Investment Strategy and Trading Product Specialist จากทางบล. อินโนเวสท์ เอกซ์ ค่ะ สวัสดีค่ะ ดร.เอิร์ธ
สวัสดีครับคุณกระแตครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ
ตอนแรกสองจิตสองใจมากค่ะ ดร.เอิร์ธ จะใช้คำว่าหลังจากที่เห็นเรื่องของอัตราภาษีออกมาแล้วเนี่ย ผ่อนคลายได้หรือเปล่า <laughs> ยังไงดีคะ ดร.เอิร์ธ มองสถานการณ์นับจากนี้ไปโลกเราจะเป็นยังไงคะ
จริงๆผมว่า ต้องก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าไอ้เรื่องของภาษีเนี่ยครับ คุณทรัมป์เนี่ยเขาก็ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยนั่นก็เก่งเรื่องการเจรจาต่อรองจริงๆนะเพราะว่าถ้าเราจำได้เนี่ยตอนภาษีที่โชว์บิลบอร์ดในช่วงต้นเมษาเนี่ยครับ ต่อรองครั้งแรกเนี่ยเขาก็ขึ้นคำนวณตัวเลขมาจากเท่าไหร่ไม่รู้นะไทยถ้าผมจำไม่ผิดก็ 70-80 มั้งหลายประเทศก็เจอแล้วเขาก็เขียนว่าเป็น discount reciprocal tariff ใช่ไหมก็คือลดให้ครึ่งหนึ่งไทยก็มาเหลือ36ใช่ไหมครับลดไปครึ่งหนึ่งพอเสร็จปุ๊บสุดท้ายเนี่ยออกมาไทยเราเหลือ19นะครับลดแล้วลดอีกนะเหมือนลดกระหน่ำซัมเมอร์เหมือนกับรู้สึกว่าโอ้โหทำไมมันลดจังทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่าจริงๆแล้วภาษีมันเยอะแต่จริงๆต้องอย่าลืมว่านี่คือ 19% นะครับคือมันเยอะขึ้นกว่าเดิมพอสมควรแต่ว่านี่มันเป็นเรื่องของการ manage expectation แล้วก็เป็นเรื่องเทคนิคในการเจรจาต่อรองนะว่าทำให้ประเทศต่างๆทั่วโลกเนี่ยตอนนี้ก็ทยอยยอมสหรัฐกันหมดนะครับยิ่งผมฟังสัมภาษณ์ของประธาน EU ก่อนหน้านี้ก็มีนักข่าว ไปสัมภาษณ์ท่านนะครับว่าเพราะ EU เนี่ยตกลงดีลกับทางสหรัฐเนี่ยที่ 15% นะครับในขณะที่สหรัฐเนี่ยศูนย์อันนี้อาจจะมีในเชิงในแต่ว่าภาพใหญ่คือเป็น0ต่อ15นะครับก็มีนักข่าวไปถามว่าไอ้ดีลนี้ทาง EU เนี่ยได้อะไรเนาะก็ปรากฏว่าท่านก็ตอบเป็นลักษณะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเพราะว่าทาง EU เองเนี่ยสหรัฐเองเนี่ยได้เขาเรียกว่าเสียเปรียบทาง EU มา EU เนี่ยได้ประโยชน์จากทางนี้มานานอะไรเงี้ยครับอันนี้การปรับตรงนี้ก็เป็นการทำเพื่อให้มันสมดุลขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นในมิตินี้มันก็เลยกลายเป็นว่า คือถ้าตีความสรุปง่ายๆครับคุณกระแตก็คือจริงๆแล้ว EU ก็คือเสียเปรียบแหละสำหรับดีลนี้นะครับแล้วก็อเมริกาก็คือได้เปรียบนั่นแหละซึ่ง ภาพตรงนี้มันก็เป็นเรื่องของการทยอยในแง่ของการปิดดีลจริงๆตอนนี้ผมเข้าใจว่าก็จะเหลืออีกไม่กี่ประเทศนะครับที่ก็จะมีการปิดดีลนะครับอย่างยกตัวอย่างเนี่ยอย่างอินเดียเองเนี่ยอย่างล่าสุดอินเดียเข้าใจว่าอินเดียเนี่ยก็อยู่ที่ 25% ใช่ไหมครับซึ่งจริงๆแล้ว 25% ของอินเดียเนี่ยเป็นตัวเลขที่สูงกว่าที่ตลาด
คาดไว้
คาดการไว้แต่ว่าถ้าเราไปอ่านใน Truth Social ของทางคุณทรัมป์เองเนี่ยก็จะพบว่าเขาก็เขียนไปในโทนว่าเหมือนกับ โจมตีอินเดียนะว่าไปซื้อสินค้าของทางรัสเซียนู่นนี่นั่นก็คือเหมือนเปิดช่องว่าถ้าอินเดียจะมาซื้อตรงนี้กับสหรัฐเนี่ยก็อาจจะ make deal ต่ำกว่า 25 ได้เหมือนคือถ้านัยยะมันเหมือนสื่อไปในทิศทางนั้นก็เป็นเทคนิคในการ เจรจาต่อรองนะครับส่วนของดีลที่ใหญ่ที่สุด นะครับยุโรปเนี่ยจบไปแล้วนะครับแต่ดีลที่ใหญ่ที่สุดอันหนึ่งก็คือกับจีนเนี่ยก็มีการขยายเวลาออกไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในมิติตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นภาพว่าสิ่งหนึ่งที่ ถ้าคุณกระต่ายเห็นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาพอแต่ละประเทศเริ่มจบดีลไปเนี่ยโดยเฉพาะอย่างทางยุโรปเองจบดีลเนี่ยค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยครับตัวของ dollar index เนี่ย มีการปรับตัวเนี่ย แข็งขึ้น
จริงค่ะแข็งขึ้นมาเลยค่ะ
พอสมควรจริงๆทะลุ100 ขึ้นไปเลยนะครับซึ่งไอการที่ทะลุ100ตรงนั้นเนี่ยมันก็มาพร้อมกับ การปรับฐานนะของตลาดหุ้นโดยเฉพาะในตลาดเกิดใหม่ใน emerging market เนี่ยซึ่งจริงๆแล้วถ้าจำได้วีคที่แล้วเนี่ยก็มีวันหนึ่งที่หุ้นเวียดนามเองเนี่ยติดลบไป 4% กว่าๆในวันเดียวนะครับรวมถึงจีนเองก็มีการพักฐานด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะว่าคนเองมองว่า สหรัฐเองเนี่ยน่าจะมีเงินที่จะสามารถที่จะเอาเข้ามาชดเชยไอ้ตัวภาระการขาดดุลต่างๆที่เกิดขึ้นเรื่องของภาระหนี้ของสหรัฐอเมริกาจำได้ไหมครับที่มีประเด็นที่ทำให้ rating agency เนี่ยมีการ downgrade credit rating ของสหรัฐอเมริกาลงมาในช่วงก่อนหน้านั้นนะครับก็เลยทำให้ดอลลาร์สหรัฐเองเนี่ยอ่อนค่ามาต่อเนื่องจริงๆแล้วการอ่อนค่าของค่าเงินดอลลาร์เนี่ยเป็นสิ่งที่ทาง ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ทางประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยแล้วก็ทางคุณสกอตต์เบเซนต์เนี่ยที่เป็นรัฐมนตรีคลังสหรัฐเนี่ยเขาอยากที่จะให้ไปเป็นไปในทิศทางนั้นอยู่ละเพราะว่าอยากจะให้ สินค้าของอเมริกาเนี่ยจากเดิมที่อเมริกาเป็นผู้บริโภครายใหญ่ของโลกเนี่ยครับอยากที่จะให้เขาพูดง่ายๆว่า ขายสินค้าไปยังทั่วโลกได้เพิ่มมากขึ้นซึ่งหนึ่งในทางหนึ่งก็คือว่าทำให้ค่าเงินเนี่ยอ่อนค่านั่นแหละนะครับแต่พอถึงจุดหนึ่งพอเริ่มปิดดีลตรงนั้นได้แล้วเนี่ยค่าเงินก็เลยพลิกแข็งค่าในระยะสั้นแล้วก็เลยทำให้ในแง่ของเกิดการ
มากขึ้น
take profit นะครับในหุ้นหลายๆกลุ่มที่ช่วงที่ผ่านมาที่ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะแต่อย่างล่าสุดเนี่ยที่ผมเช็คตัวเลขเนี่ยล่าสุดตอนนี้เนี่ยครับตัวของ Dollar Index เองเนี่ยก็มีการพลิกกลับมาอ่อนค่าละก็คือหลุดหลังจากที่แข็งค่าทะลุ100เหรียญขึ้นไปเนี่ยครับตอนนี้ก็หลุดลงมาเหลือ 98.74 นะครับตรงนี้เองเนี่ยก็เลยทำให้วันนี้เนี่ยถ้าคุณกระแตเห็นก็จะเห็นว่าหุ้นเองก็เริ่มมีการฟื้นตัวนะครับอย่างตัวของดัชนีหังเสงเทคนะครับก็ฟื้นมาประมาณเปอร์เซ็นต์หนึ่งตลาดหุ้นฮ่องกงตัวหังเสงก็ฟื้นประมาณ 0.5% นะครับเกาหลีที่ก่อนหน้านั้นลงมาเยอะวันนี้ก็ฟื้นไปเปอร์เซ็นต์หนึ่ง SET Index ก็ที่วันมีการพักฐานวันนี้ก็บวกเบาๆ3จุดส่วนเวียดนามก็ฟื้นประมาณสัก 0.7% นะครับก็เลยเป็นภาพที่ทำให้ ในแง่ของ sentiment การลงทุนตอนนี้คนก็เลยเริ่มมาจับตาตัว Dollar Index พอสมควรเพราะว่าถ้าดอลลาร์ตอนนี้เนี่ยมีการพลิกกลับมาอ่อนค่าได้บ้างเนี่ยก็อาจจะช่วยให้
อา
sentiment การลงทุนในภาพรวมเนี่ยดีขึ้นอีก
ค่ะ
ตัวหนึ่งที่นักลงทุนจับตาก็คือทองคำครับ
อืม
ทองคำครับคุณกระแตเพราะว่าจริงๆทองคำเองเนี่ยช่วงก่อนหน้านี้ หลังจากที่ขึ้นมาเยอะนะช่วงนี้ก็เริ่มมีการพักฐานแล้วก็จริงๆแล้ว พอเรื่องดีลการเจรจาการค้าทยอยจบลงเนี่ยอย่างที่คุณกระแตพูดเลยก็คือเรื่องของการผ่อนคลายในตรงนั้นเนี่ยทำให้ทองคำก่อนหน้านี้มีการถูก take profit ลงไปบ้างนะครับ ถูก take profit ลงไปบ้างนะครับแต่ว่าหลังจากตรงนั้นที่เกิดขึ้นมาเนี่ยก็จะเห็นว่า
ค่ะ
พอช่วงวันศุกร์เนี่ยพอจบดีลการค้าได้ไม่เท่าไหร่ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยมีการทวิตแล้วก็บอกว่าตอนนี้ จะเหมือนกับขู่ทางรัสเซียละ ว่าเอาเรือดำน้ำใช่ไหมไปจ่อเตรียมประจำมาเป็นเรือดำน้ำนิวเคลียร์ก็ทำให้ประเด็นทางด้านภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยมีการพูดง่ายๆว่ากลับมาปะทุขึ้นมาอีกครั้งก็เลยทำให้ทองคำมีการฟื้นขึ้นมาเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ดอลลาร์เนี่ยตอนนี้ก็กลับมาอ่อนค่าเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม มาอีกค่ะ อืม ค่ะ
โดยภาพรวมผมสรุปในมุมมองอย่างนี้ว่าในภาพรวมการลงทุนเนี่ยครับทาง InnovestX เองเนี่ยเราก็ยังมองว่าตลาดหุ้นโลกเนี่ยยังเป็นภาพของเป็นขาขึ้นอยู่นะครับในระยะยาวนะเพียงแต่ว่าในระยะสั้นตรงนี้เนี่ยอาจจะมีโอกาสที่ถูก take profit ระหว่างทางไปได้บ้างเพราะว่าเรื่องของการเจรจาการค้ามันมีทิศทางที่ดีขึ้นมันมีทิศทางที่ผ่อนคลายขึ้นแล้วหุ้นเนี่ยมันขึ้นตอบรับข่าวนี้มาพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะเห็นการมีการพักฐานไปได้บ้างนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็ยังมองว่าในภาพของหุ้นโลกเองเราก็ยัง คิดว่าควรจะมีติดไว้ในพอร์ตเป็น core port อยู่ เหมือนเดิมครับ
โอเคค่ะงั้นแสดงว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นเร็วๆในช่วงนี้เห็นได้ชัดคือจากสินทรัพย์ต่างๆที่มีการปรับตัวลงไปก่อน Dollar Index กลับมาแข็งค่าแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็เริ่มเหมือนเห็นในการฟื้นตัวของสินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลกเลยก็ได้นะคะใครที่ลงไปหนักๆตอนนี้ก็เริ่มฟื้นตัวขึ้นมาได้เช่นเดียวกันแต่ทีนี้ค่ะเมื่อกี้ทางดร.เอิร์ธบอกไว้ค่ะว่าตลาดเกิดใหม่มีความน่าสนใจทำไมภูมิภาคนี้ถึงดูโดดเด่นเป็นพิเศษเมื่อเทียบกับภูมิภาคอื่นๆล่ะคะดร.เอิร์ธ
จริงๆต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าเราไปดู เทรนด์เรื่องของ emerging market นะครับเราพูดเรื่อง emerging market มานานนะแต่ว่ามันกลับกลายเป็นว่าช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยกลายเป็นว่า develop market เนี่ย perform ได้ดีกว่า emerging market ซึ่ง develop market ที่ perform ได้ดีเนี่ยจริงๆก็คือหนีไม่พ้นเป็น develop market ก็คือตลาดหุ้นสหรัฐนะครับถือว่า perform ได้ดีมาโดยตลอดเลยนะครับผมมีสไลด์ อันนึงให้ดูแต่ว่าไม่แน่ใจเดี๋ยวผมจะต้องขออนุญาตกดแชร์ตรงนี้ให้ดูนิดหนึ่งนะอยากจะให้ดูผลตอบแทนนะครับของตัวภาพ เนี่ยฮะอันนี้ไม่แน่ใจขึ้นไหมครับ
เดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวให้ทางทีมงานเช็คขึ้นให้นะคะ
ผมให้ดูภาพอันนี้นิดหนึ่ง
ทำได้เลยนะคะ
นะครับ เห็นแล้วใช่ไหมครับ
โอเคงั้นฝากรบกวนทีมงานเอาขึ้นให้หน่อยนะคะ สักครู่นะคะดร.เอิร์ธโอ้แต่
ได้ครับแค่เดี๋ยวผมเล่าไปด้วยแล้วกันคือแค่อยากจะให้เห็นภาพอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วภาพของปีนี้เนี่ย เป็นปีที่ emerging market เนี่ยกลับมา perform ได้ดีกว่า develop market นะครับแบบที่ทางคุณกระแตถามไปทั้งนั้นที่จริงๆเนี่ย10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่า develop market เนี่ยหุ้นสหรัฐเนี่ย perform ได้ดีมากแต่ปีนี้เป็นปีที่ถ้าดูจากกราฟไม่แน่ใจเห็นขึ้นแล้วใช่ไหมครับ
เห็นเรียบร้อยแล้วค่ะพูดได้เลยค่ะ
โอเคจะเห็นว่าปีนี้เนี่ยผลตอบแทนจากต้นปีเนี่ยด้านซ้ายมือผมเนี่ยก็คือเป็นผลตอบแทนของหุ้นที่อยู่ใน develop market นะครับก็ ผลตอบแทนบวกประมาณสัก 5% 6% 7% นะครับอย่างถ้าหุ้นอเมริกาเนี่ยหุ้นสหรัฐเนี่ยบวกประมาณสัก 5-7% โดยประมาณแต่พอมาดูในฝั่ง emerging market นะครับปีนี้เนี่ยบวกไปถ้าไปดูเกาหลีนำโดยเกาหลีนี่บวกไป 30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับจีนเนี่ยบวกไป 20-25% นะครับเวียดนามก็บวกค่อนข้างเยอะนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าปีนี้เป็นปีของ emerging market เหมือนกันแล้วก็เป็นภาพที่ทำให้ในแง่ของการลงทุนเราเนี่ยต้องมีการ diversify เนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับคุณกระแตเพราะว่าเทรนด์เรื่องของค่าเงินดอลลาร์เนี่ยผมว่าแม้ว่าระยะสั้นก่อนอันนี้อย่างที่บอกว่ามีการแข็งตัวแต่ว่าอย่าลืมว่าในระยะกลางขึ้นไปเนี่ยอย่างน้อยก็ในช่วงที่ประธานาธิบดีทรัมป์ยังอยู่เนี่ยเขาต้องการที่จะให้ค่าเงินดอลลาร์อ่อนนะครับเพราะฉะนั้นทิศทางเป็นแบบนั้นเนี่ยผมว่า หุ้นสหรัฐก็ยังคงดีอยู่แหละผมว่าผลประกอบการอะไรก็ยังไปได้แต่ด้วยติดเรื่อง valuation เนี่ยที่ค่อนข้างสูงในขณะที่หุ้นใน EM เนี่ยถามว่าน่าสนใจยังไงตอนนี้เนี่ยผมว่า story เขาคือ valuation เนี่ยผมว่าหนึ่งคือแน่นอนถูกกว่าและถูกมากว่ามาโดยตลอดอยู่แล้วแต่ว่าภาพปีนี้เราจะเริ่มเห็น fund flow เนี่ยครับที่ไหลเข้า emerging market เนี่ยปรับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับด้วยความที่เทรนด์ที่เราเห็นแหละเรื่องของดอลลาร์อ่อนค่าเรื่องของคนที่อยากที่จะกระจายการลงทุนออกมานอกในตลาดหุ้นสหรัฐเพราะว่าเห็นว่าสหรัฐเองเนี่ยมีความเสี่ยงที่คาดการณ์ไม่ได้จากในเรื่องของ policy ก็คือจากการที่คุณทรัมป์เนี่ยมีการทวิตออก Truth Social เดี๋ยวเปลี่ยนไปเปลี่ยนมามันทำให้การจะลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐอย่างเดียวผมว่ามันไม่ค่อยสบายใจละคนก็เลยกระจายการลงทุนมาเพิ่มขึ้นประกอบกับในจีนเองเนี่ยซึ่งจริงๆตอนนี้ก็ยังถูกมองว่าเป็นหนึ่งใน emerging market เนี่ยครับเมื่อต้นปีเนี่ยเขาสีจิ้นผิงเนี่ยมีการหันกลับมาสนับสนุน นะครับในส่วนของภาคเอกชนเพิ่มมากขึ้นประกาศชัดเจนเลยนะเรียกผู้บริหารภาคเอกชนเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่านั่นก็เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ภาพของเศรษฐกิจจีนเนี่ยถ้าเราดูตัวเลขครึ่งปีแรกนะครับครึ่งปีแรกของเศรษฐกิจจีนเนี่ยก็จะพบว่า เศรษฐกิจจีนเนี่ยโตได้เกิน 5% นะครับโตได้เกิน 5% นะครับแล้วก็ถ้าในแง่ของตัวมิติของการเติบโตในครึ่งปีหลังเนี่ยจริงๆมันมีตัวเลขของทาง IMF นะครับผมอยากจะให้ ผมอาจจะชี้ภาพของตัว IMF นิดนึงว่า IMF จริงๆก่อนนั้นเนี่ยก็มีการปรับประมาณการเศรษฐกิจโลกเนี่ยขึ้นนะครับแล้วก็ต้องเรียนว่าจริงๆแล้วเนี่ยภูมิภาคหนึ่งเนี่ยที่มีการปรับประมาณการเติบโตเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นในปีนี้เพิ่มมากมากที่สุดภูมิภาคหนึ่งก็คือจีนนะครับเพราะว่าตอนแรก
อืม
IMF เนี่ยคาดการณ์เศรษฐกิจจีนว่าจะโต 4% ตอนนี้บอกว่าจะโต 4.8 แล้วนะครับโตสูงขึ้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วผมว่าในภาพตรงนี้มันก็เป็นบรรยากาศที่หนุนให้การลงทุนใน emerging market เนี่ย ยังมีความน่าสนใจนะครับแล้วก็จริงๆแล้วนอกจาก emerging market เนี่ยอยากจะเน้นย้ำพอดีผมเพิ่งอ่าน research เมื่อเช้านี้ก็พบว่าตัวของยุโรปเองเนี่ยหุ้นยุโรปก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจนะครับคุณกระแตเพราะว่าที่ผ่านมาตอนนี้ยุโรปเนี่ยเริ่มมี correlation วิ่งไม่ได้สวนทางไม่ได้ไปพร้อมกับ develop market อย่างตัวของอเมริกาละเนื่องจากเขามีนโยบายการคลังเนี่ยในการกระตุ้นเศรษฐกิจเริ่มมาจากเยอรมนีนะครับแล้วเดี๋ยวเขาจะมีแผน2ล้านล้านยูโรที่จะกระตุ้นภาพใหญ่ของตัวกลุ่มยุโรปเลยนะครับในอีก7ปีข้างหน้านะครับรวมถึง
อา
valuation ของหุ้นยุโรปเองเนี่ยก็ถูกกว่าอเมริกาด้วย PE ประมาณสัก15เท่าในขณะที่อเมริกาอยู่22เท่านะครับเพราะฉะนั้นผมว่าในเชิง relative แล้วเนี่ยการกระจายการลงทุนไปยังหุ้นยุโรปเพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจไม่แพ้การลงทุนใน EM ครับ
งั้นแสดงว่านักลงทุนที่อาจจะเคยลงทุนในประเทศมาโดยตลอดอะค่ะควรจะต้องหันมาให้ความสนใจกับการลงทุนต่างประเทศมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะการคัดเลือกด้วยอาจจะแบบใช้คำว่าลงทุน DM เท่านี้ EM เท่านี้อาจจะไม่เพียงพอแล้วคงต้องมีการคัดสรรที่มากยิ่งขึ้นถูกต้องไหมคะดรเอิร์ธ
ใช่ครับใช่เลยครับเพราะว่าจริงๆแล้วต้องเรียนว่าในตลาดหุ้นไทยเราเนี่ยมี ทางเลือกในการลงทุนเนี่ยผมว่าเพิ่มขึ้นกว่าสมัยก่อนเยอะนะครับ
จริงค่ะ
โดยเฉพาะอย่างตัวของ DR เนี่ยก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่จริงๆแล้วเมื่อ 7-8 ปีก่อนเนี่ยตอนที่ผมได้มีโอกาสออก DR ตัวแรกตอนนั้นมี1ตัวนะวันนี้มีเป็น100ตัวแล้วแล้วมีหลายประเทศด้วยใช่ไหมครับ ที่ คุณกระแตถามเมื่อสักครู่นี้ไม่ว่าจะเป็น DR ในหุ้นจีน DR ในหุ้นยุโรป DR ในหุ้นอเมริกานะในหุ้นเวียดนามเองเนี่ยก็มีหลากหลายให้เราเลือกนะครับผมว่าอย่างยกตัวอย่างอย่าง DR ในหุ้นจีนเนี่ยที่ทาง InnovestX ออกก็จะเป็นอย่างตัวบาบา23ผมว่าตัวนี้ตัว Alibaba เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่เราว่ามันมีความน่าสนใจเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยตัว Alibaba เนี่ยโดนกดดันจากเรื่องของการจัดระเบียบในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมามาโดยตลอดแต่ว่าตอนนี้พอเวลานึกถึง Alibaba ครับผมจะนึกคล้ายๆเหมือนปตท.บ้านเราอะ
อืม
คุณกระแตนึกถึงปตท.เพราะว่าเหมือนเขาเป็นโครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดเพียงแต่อาลีบาบาเนี่ยมีนวัตกรรมมีเทคโนโลยีมีธุรกิจคลาวด์ที่เหนือกว่าปตท.ในมิตินั้นหลากหลายมิติสมมติอย่างผมไปจีนมาเนี่ยครับพอเราลงจากเครื่องเนอะคุณกระแตเราก็ต้อง
<chuckles> ยังไงคะ ค่ะ
โหลดแอป Alipay ใช่ไหมคือกลายเป็นเพื่อจะผูกบัตรเครดิตนี่ก็คือส่วนหนึ่งของ
ใช่ค่ะ
Alibaba นะครับแล้วเขายังมีอีกหลายธุรกิจนะมี Cainiao Network นะครับนอกจาก Alipay ที่เป็นส่วนหนึ่งของ Ant Financial นะครับมี Cainiao มีอะไรต่างๆที่เขาเตรียมที่จะ spin off เพื่อที่จะเพิ่ม unlock value ให้กับตัวของหุ้นซึ่งตอนนี้หุ้น Alibaba เนี่ยผมเข้าใจว่า PE อยู่ 10 เท่ากว่าๆเท่านั้นเองถือว่าค่อนข้างถูกเมื่อเทียบกับความที่เขาเป็นโครงสร้างพื้นฐานของประเทศแล้วก็มีศักยภาพในการเติบโตก็เลยมองว่าอย่างตัวบาร์23เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับหรือว่าอย่างอีกธุรกิจหนึ่งอีกทางเลือกหนึ่งเนี่ยที่ DR ที่อยู่ในตลาดหุ้นไทยเนี่ยครับก็คืออย่างตัว HHHD 23นะครับซึ่งก็เป็น DR ที่ทาง Innovest เราออกเหมือนกันตัวนี้ก็ไปอิงกับ ETF ที่ชื่อว่า Global X ฮั่งเส็ง High Dividend Yield เป็นการลงทุนในหุ้นจีน50ตัวนะครับที่เป็นการกระจายการลงทุนไปในหุ้นที่เป็นต้องบอกว่ากว่าครึ่งนะคุณกระแตกว่าครึ่งเนี่ยเป็นรัฐวิสาหกิจนะครับรัฐวิสาหกิจข้อดีของการเป็นรัฐวิสาหกิจจีนก็คือว่าเวลายังไงรัฐเขาอยากได้ปันผลอยู่แล้วเนี่ยเขาจ่ายปันผลกลับมาเยอะเลยนะปันผลถ้าไปดู10ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาจ่าย
อืม
6-8% ต่อปีนะครับจ่ายค่อนข้างเยอะแล้วก็หุ้นพวกนี้ รัฐวิสาหกิจเนี่ยเขาจะมี KPI คือคุณต้องทำ
อืม
ROE ของบริษัทเนี่ยให้โตนะครับทำ Market Cap ของหุ้นให้เติบโตต้องเรียนว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้ บริษัท50บริษัทนี้คือโตแบบ stable ค่อยๆโตคือคงไม่ได้โตเป็นแบบโอ้สองหลักขนาดนั้นแต่คงเพราะว่าบริษัทพวกนี้เขาเน้นในแง่ของการจ่ายปันผลเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าถ้านักลงทุนที่สนใจจะลงทุนในแง่ของการที่ กระจายการลงทุนเนี่ยส่วนหนึ่ง DR ตัวนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่อาจจะมีติดพอร์ตไว้ได้เพราะว่าปันผลคาดการณ์ที่ 6-8% ต่อปีผมว่าไม่น้อยนะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยผมว่าก็ยังมีอีกทางเลือกตัว DR อีกหลายๆตัวเลยในตลาดหุ้นนะครับที่เราสามารถเลือกได้อย่างตัวยุโรปก็ยังมีอย่างตัว LVMH ใช่ไหมครับผมว่าก็สามารถดูได้ valuation ตรงนี้ก็ถูกพอสมควรแล้วเราก็สามารถที่จะเข้าไปทยอยลงทุนหรือใช้ในแง่การจัดพอร์ตได้เหมือนกันครับ
แต่ว่าก็ดีเลยนะคะเพราะว่าการลงทุนในต่างประเทศนักลงทุนหลายๆท่านอาจจะคุ้นเคยกับการลงทุนแบบที่เป็น High Dividend ซึ่งถ้าเกิดเรามองว่าภาพนี้ในต่างประเทศก็มีเหมือนกันบวกกับในอนาคตซึ่งเราก็ยังไม่รู้อีกเหมือนกันนะคะว่าเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเชิงนโยบายที่ไม่คาดคิดของหลายๆประเทศเนี่ยมันจะส่งผลต่อภาพของการลงทุนจัดพอร์ตอย่างไรถ้าอย่างงั้นอาจจะต้องขอคำแนะนำจากทางดร.เอิร์ธได้ไหมคะว่าเราจะจัดพอร์ตอย่างไรให้มันเข้ากับสถานการณ์ที่อาจจะมีทั้งข่าวดีแล้วก็ข่าวร้ายได้ตลอดเวลาแบบนี้คะ
ได้ครับก็จริงๆแล้วอย่างที่ทาง InnovestX เนี่ยแนวทางในการจัดพอร์ตเนี่ยเราก็จะใช้แนวทางที่เรียกว่าเป็น Core กับ Satellite Port ผมว่าเข้าใจว่าใน House หลายๆ House ก็จะใช้แนวทางแบบไม่ต่างกันนะครับแต่ว่าอย่างที่ InnovestX เนี่ยส่วนของ Core Port เองเนี่ยเราก็จะใช้ลงทุนสัก 70-80% ของเงินลงทุนนะครับส่วนของ Satellite Port นะครับก็ เป็นเขาเรียกว่า Core Port เนี่ยคือเรา stay invest ถือยาวๆผมยกตัวอย่างอย่าง Core Port เนี่ยเราอาจจะใช้เป็นกองทุนก็ได้ยกตัวอย่างกองทุนอย่างกองที่ InnovestX เราเนี่ยก็ KG Select ก็จะลงทุนในหุ้นโลกนะครับแล้วก็ถือลงทุนกระจาย ยาวๆตามสัดส่วนเรียกว่าตามระดับความเสี่ยงของนักลงทุนที่รับได้สมมุติว่าเรา อาจจะอย่างคุณกระแตอาจจะผมว่าเสี่ยงได้นะเพราะว่ายัง สาวอยู่นะครับเราลงทุนเสี่ยงได้นะครับเราก็ลงทุนในสัดส่วนในหุ้นโลกเนี่ยเยอะหน่อยนะครับอันนี้เราก็อาจจะให้น้ำหนักตรงนั้นเยอะก็ลงในส่วนตราสารหนี้ก็อาจจะวางน้ำหนัก ลดลงมานะครับส่วนของทองคำอาจจะมีติดพอร์ตไปบ้างเพราะว่า ป้องกันความเสี่ยงในเรื่องของความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์ที่มีโอกาสปรับตัวขึ้นอันนี้ก็เป็นส่วนของ core port ที่ผมว่าเราก็จัดน้ำหนักเนี่ยหุ้นตราสารหนี้สินทรัพย์ทางเลือกเนี่ยตามระดับความเสี่ยงแล้วก็อาจจะมีในส่วนของสินทรัพย์สภาพคล่องเก็บไว้นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นส่วนของ Satellite Port
ค่ะ
นะครับอย่าง Satellite Port ก็คือพูดง่ายๆว่าเอาไว้เก็งกำไรนะสัก 20-30% ของเงินลงทุนเนี่ยก็ผมว่าส่วนนี้นี่ก็เป็นส่วนที่เราอาจจะจับจังหวะหา market timing ยกตัวอย่างนะครับอย่างตอนนี้เราอาจจะบอกว่าโอ้ ค่าเงินนะครับดอลลาร์ที่อาจจะพลิกกลับมาอ่อนระยะสั้นอาจจะทำให้หุ้นปรับตัวลงแต่สุดท้ายแล้วถ้าโทษครับค่าเงินดอลลาร์ที่พลิกกลับมาแข็งระยะสั้นอาจจะทำให้หุ้นใน EM ปรับตัวลงนะครับถ้าเราก็ยังมองว่าสุดท้ายเงินดอลลาร์ยังต้องมีทิศทางอ่อนค่าเพราะฉะนั้นจริงๆหุ้นใน EM เนี่ยเราก็อาจจะอาศัยจังหวะในแง่ของการที่มันมีการปรับฐานเนี่ยในการเข้าไปทยอยลงทุนสะสมเพิ่มได้อย่างยกตัวอย่างอย่างหุ้นเวียดนามเนี่ย เรามองภาพระยะยาวเดียวผมเชื่อว่าไปคุยกับใครก็ทุกคนก็บอกหุ้นเวียดนามดีหมดแต่ว่าอย่าลืมนะครับความเสี่ยงที่สำคัญของหุ้นเวียดนามคือค่าเงินดอง
จริง
นะจริงๆ1ปีที่ผ่านมาไปดูตัวเลขแล้วดูแล้วตกใจเพราะว่าเงินดองเนี่ยอ่อนค่าเทียบเงินบาทเนี่ยเกือบ 20% แปลว่าถ้าหุ้นเวียดนามขึ้นไม่ถึง 20% เนี่ยโอ้คุณไม่กำไรนะ ไม่กำไรนะเพราะฉะนั้นผมว่า
จริงค่ะ ขาดทุนค่าเงินค่ะ
เวลาเราลงทุนในหุ้นเวียดนามเนี่ยอย่าเพลินนะเราคิดว่าโอ้มันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเราดูเรื่องค่าเงินด้วยเพราะว่าความเสี่ยงอันนึงของการก็คือค่าเงินดองเนี่ยมันเขา hedge ไม่ได้นะคือหรืออาจจะ hedge ได้จำกัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในมิตินี้เนี่ยเราอาจจะกำไรจากการลงทุนในหุ้นแต่เราไปขาดทุนค่าเงินซะเยอะเนี่ยอย่างที่ผมเรียนหนึ่งปีนี้20แล้วจริงๆผมดูแล้วเนี่ยได้มีโอกาสคุยกับทางผู้จัดการกองทุนในเวียดนามเนี่ยเขาก็บอกว่ารัฐบาลเวียดนามเนี่ย มีโอกาสเขาอยากที่จะทำให้ค่าเงินดองของเขาเนี่ยอ่อนค่าอีกนะอีกสัก 5% ประมาณนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้เขาเจอภาษี 20% ใช่ไหมที่เราคุยกันตอนแรก
ใช่ค่ะ
นะครับเป็นประเทศที่ต้องบอกว่าโอ้ไป คุยก่อนประเทศแรกเลยนะแต่ปรากฏว่าได้
ก่อน
20% ของไทยเรายังได้ 19 นะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมว่าอันนี้มันก็จะยิ่งอยากที่จะทำให้ผมว่า เวียดนามเขาอยากที่จะขายสินค้าคือประเทศที่เป็นประเทศเกิดใหม่หรือเป็นก็เรียกว่าเป็นอย่างของเขาเป็น frontier market นะอย่างก็คือพูดง่ายๆยังไม่ได้เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยนะครับ ปกติแล้วเนี่ยการที่เศรษฐกิจประเทศจะเติบโตไปได้เนี่ยเขามักจะต้องพึ่งพา ภายนอกมากกว่าภายในแต่ถ้าสมมติถ้าเราดูอย่างอเมริกาเป็นเศรษฐกิจที่พัฒนาแล้วเนี่ยเขาก็จะพึ่งพาภายในพึ่งพาภาคการบริการเนี่ยมากกว่าภายนอกอย่างเวียดนามเองอยู่ถือว่ายังอยู่ในช่วงของการเติบโตก็ยังต้องพึ่งภายนอกประกอบเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาพยายามทำคือเขาพยายามทำให้สินค้าของเขาเนี่ย ในมุมของผู้ซื้อข้างนอกประเทศเนี่ยมองว่าสินค้าเราถูกนะครับ
อืม
ภาษีที่เขาโดนไป 20% เนี่ยมันไม่ได้ดีกว่าประเทศอื่นคู่แข่งในภูมิภาคเท่าไหร่เลยผมว่าอันนี้มันจะยิ่งกดดันที่ทำให้เขาน่าจะต้องอยากที่ทำให้ค่าเงินอ่อนอีกเพราะว่าการที่ค่าเงินอ่อนเนี่ยมันแปลว่าเราสามารถซื้อสินค้าเวียดนามได้ถูกลง นะครับเพราะฉะนั้นนี้ผมว่า มองในมุมนึง มันก็ทำให้เศรษฐกิจเวียดนามเนี่ยโตต่อไปแต่ในมุมนึงในมิติหนึ่งในระยะสั้นเนี่ยก็ทำให้คนที่ลงทุนในเวียดนามก็จะเจอความเสี่ยงในเรื่องค่าเงินดองด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมว่าทางแก้คืออะไรผมว่า แน่นอนเราต้องลงทุนให้ยาวขึ้นสำหรับเวียดนามนะครับหรือไม่งั้นอีกทางหนึ่งคือเราอาจจะต้องกระจายไปยังประเทศอื่นที่เราสามารถที่จะ
ค่ะ
ป้องกันความเสี่ยงได้อย่าไปลงกระจุกอยู่ในประเทศเดียวนะผมว่ามีน้องเขาเล่าผมมีคุยกับลูกค้าบางท่านเนี่ยเขาบอกโอ้โหเขาไม่ยอมที่จะขายเวียดนามจะลงแต่เวียดนามผมว่าต้องอย่าลืมนะว่าเวียดนามก็มีความคือไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะครับเพียงแต่ว่ามันมีความเสี่ยงเรื่องของค่าเงินกลายเป็นว่า1ปีนี้เจอค่าเงินดองไปก็กลืนหมดละนะครับผมว่า เรากระจายไปยังประเทศอื่นบ้างเช่นอย่างในยุโรปเองนะครับผมว่ามันก็มีโอกาสที่จะเติบโตได้นะครับหรืออย่างในตัวของสหรัฐอเมริกานะครับแม้ว่าหุ้นจะขึ้นมาเยอะผมว่าก็อาจจะจังหวะบางตัวที่มี growth น่าสนใจหรือจริงๆอย่างในจีนเองเนี่ยผมว่านี้เราค่อนข้างชอบเลยนะครับจีนเพราะว่าภาพอย่างที่เรียนในตอนต้นแหละว่าเศรษฐกิจเขาก็ยังโตได้ IMF ก็ยังปรับประมาณการขึ้นสงครามการค้าเนี่ยแทบจะทำอะไรจีนไม่ได้เลยนะครับคุณกระแตต้องบอกว่าเขาคือยอดส่งออกเขาเนี่ยไปอเมริกาเนี่ยของจีนเนี่ย
จริงค่ะ
drop ลงแต่ว่าเขาไปโตในอาเซียนไปโตในภาคอื่นเพราะจริงถ้าจำได้ช่วงต้นปีเนี่ยสีจิ้นผิงท่านเดินสายเจอผู้นำอาเซียน เยอะแยะไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมว่าเราก็อาจจะกระจายอย่างตัวอย่างที่เรียน DR HHHD 23 ตัวนี้ก็อาจจะอยู่ใน core port ของนักลงทุนก็ได้เพราะว่าเป็นตัวที่ให้ปันผลค่อนข้างดีในขณะที่เติบโตไปพร้อมกับเศรษฐกิจจีนนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าหัวใจสำคัญของการลงทุนในภาพปีนี้เนี่ยเราอาจจะต้องมีการกระจายการลงทุนเพิ่มมากขึ้นคงไม่ได้กระจุกอยู่ในแต่ประเทศใดประเทศหนึ่งครับ
โอเคงั้นมาถึงคำถามสุดท้ายกันแล้วค่ะดร.เอิร์ธคะเรื่องของความเสี่ยงค่าเงินเราควรจะบริหารจัดการอย่างไรรวมไปถึงความเสี่ยงอื่นๆที่เหลือในครึ่งปีหลังนี้มองอะไรไว้บ้างคะมีเวลาประมาณ2นาทีค่ะดร.เอิร์ธ
ได้ครับผมว่าความเสี่ยงค่าเงินเนี่ยอย่างที่เรียนไปในตอนต้นเนี่ยคือถ้าเป็นค่าเงินดองเนี่ยอันนี้จะ hedge ได้ยากนะครับแต่ว่าถ้าเป็นค่าเงินบาทเทียบกับดอลลาร์สหรัฐเนี่ยหรือว่าดอลลาร์ฮ่องกงหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราสามารถใช้เครื่องมือในตลาดสัญญาซื้อขายล่วงหน้าของบ้านเราหรือ TFEX เนี่ยในการ hedge ได้ซึ่ง ตัวที่มี liquidity สภาพคล่องดีนี้ผมดูเนี่ยก็คือตัวของ USD Futures นะครับ USD Future ในตลาดสัญญาซื้อขายล่วงหน้าหรือ TFEX เนี่ย เราสามารถใช้เครื่องมือตรงนี้ในการเข้าไป hedge ความเสี่ยงของพอร์ตได้นะครับแล้วการวางเงินเนี่ย 1สัญญาเนี่ยมูลค่ามันจะประมาณ 30,000 บาทนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆวางเงินเนี่ยใช้ initial margin เนี่ยประมาณสัก 1,000 บาทเท่านั้นหรือเราเรียกว่าเป็น leverage เนี่ยประมาณ 30 เท่านะครับเพราะฉะนั้นสมมติถ้าพอร์ตการลงทุนของท่านเนี่ยตีซะมี 100,000 บาทเนี่ย ถ้าต้องการจะ hedge เต็ม 100% เนี่ยก็ ใช้ตัวของ USD Future เนี่ย3สัญญานะครับเวลา hedge แปลว่าเราไม่อยากให้บาทแข็งนะ บาทแข็งเนี่ยเราจะขาดทุนแปลว่าบาทแข็งก็คือค่าเงินสมมติถ้าค่าเงินดอลอ่อนแปลว่าบาทแข็งใช่ไหมหรือค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนบาทแข็งอันนี้เราจะขาดทุนเพราะฉะนั้นจริงถ้าเราจะป้องกันความเสี่ยงจากการที่เงินบาทแข็งเนี่ยเราก็ต้องไป short USD Future ไป short USD Future เราก็จะสมมติเราขาดทุนจากค่าเงินในพอร์ตใช่ไหมครับเราก็จะได้กำไรจากตรง USD Future เนี่ยมาโปะ นะครับเพราะฉะนั้นนี่ผมว่าอันนี้เป็นวิธีหนึ่งในวิธีการในแง่ของการบริหารจัดการความเสี่ยงในเรื่องของค่าเงินแต่ที่นี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่านักลงทุนเนี่ยอยากที่จะป้องกันความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนเช่น 50% ของพอร์ต 70% ของพอร์ตหรือ 100% ของพอร์ตหรือบางคนบอกโอ้ตอนนี้เงินบาทมันแข็งเยอะมากแล้วนะครับมา short ตรงนี้มาป้องกันความเสี่ยงนี้อาจจะ downside จำกัด upside อาจจะมากกว่าโอกาสที่บาทอ่อนอาจจะมากอาจจะไม่ป้องกันก็ได้ก็คืออยู่ที่เรามีมุมมองเพราะว่าจริงๆเราสามารถไปดู range ของตัวค่าเงินบาทในอดีตได้ว่าโอ้มันวิ่งอยู่ในระดับ 30 ถึง 35 นะสมมติตอนนี้อยู่ 32 33แปลว่าเอ๊ะมันอยู่ตรงกึ่งกลางอันนี้ก็อาจจะพอที่จะป้องกันความเสี่ยงได้สมมติถ้ามันอยู่ 31ถ้าจะป้องกันมันอาจจะ downside มันก็อาจจะ limit ผมว่าอันนี้ก็เป็นทักษะที่เราใช้ในแง่ของการประเมิน ว่าเราจุดไหนที่เราควรที่จะเข้าไปในแง่ของการป้องกันความตรงนั้นแต่ว่าก็ต้องเรียนว่าในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยหรือว่าในตลาดสัญญาซื้อขายล่วงหน้าเนี่ยครับ TFEX ที่เป็นส่วนหนึ่งของตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเราก็มีเครื่องมือตรงนั้นเนี่ยเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักลงทุนถ้าต้องการที่จะป้องกันความเสี่ยงหรือใช้เครื่องมือนี้จริงๆเราใช้ในแง่ของการเก็งกำไรก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกันนะครับ
ค่ะส่วนความเสี่ยงอื่นๆล่ะคะดร.เอิร์ธคะ
ความเสี่ยงอื่นๆนะครับผมว่าแน่นอนมันความเสี่ยงในแง่การลงทุนมันก็มีทั้งเรื่องของ market risk นะครับก็เรื่องว่าความเสี่ยงทางด้าน geopolitical risk นะครับซึ่งตรงนี้มันก็เป็นความผันผวนที่ทำให้เกิดในแง่ของตัวราคาเนี่ยมันมีการผันผวนขึ้นลงนะพอร์ตการลงทุนของท่านก็อาจจะมีการติดลบได้เพราะฉะนั้นผมว่าอันนี้สิ่งที่สำคัญคือเรื่องที่ทำมาแก้เรื่องความเสี่ยงนั้นคือเรื่องของการ diversify นะครับแล้วก็ผมว่าเวลาเราลงในผลิตภัณฑ์ในต่างๆเนี่ย เราก็ต้องไปติดตามด้วยว่าผู้ออกผลิตภัณฑ์นั้นเป็นอะไรไม่ว่าจะเป็นทั้ง DR หรือ DW นะถ้าใครลง DW นะครับ พวกนี้ มันก็จะมีความเสี่ยงในเรื่องของ credit risk หรือว่าความเสี่ยงของผู้ออกตราสารทางการเงินนั้นๆนะครับอย่างถ้าตราสารอนุพันธ์ USD Futures เนี่ยผู้ออกคือใครฮะผู้ออกคือตลาดหลักทรัพย์ไหมคือ TFEX เป็นคนออกเพราะฉะนั้นจริงๆความเสี่ยงก็อาจจะจำกัดกว่านะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็น DR เป็น DW เราก็ต้องไปดูแล้วว่าบริษัทที่เป็นผู้ออกนั้นเนี่ยเป็นใครหรืออย่าง ETF นะครับเป็นใครจริงๆ ETF เนี่ยอาจจะเสี่ยงน้อยกว่าตัวของ DRW ในทางกฎหมายเพราะ ETF เนี่ยถูกจัดตั้งเป็นนิติบุคคลนะครับมันนั้นจริงมันก็สมมติผู้ออกมีปัญหาอะไรก็คือนี้เป็นนิติบุคคลที่แยกออกมานะครับแต่ DR DW จริงอย่างที่ผมเคยได้เล่าในสถานะในการ สัมภาษณ์ครั้งก่อนนะว่าสถานะทางกฎหมายจริงสุดท้ายแล้วก็คือเป็นหนี้นั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆผมว่ามันก็จะมีความเสี่ยงเรื่องของ credit risk ในมิตินี้ที่เพิ่มขึ้นมาถ้าเวลาเราเลือกในเชิงของ financial product นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าก็เรารู้ความเสี่ยงไว้เข้าใจมันนะครับแล้วก็ผมว่าเราก็มีวิธีในแง่ของการบริหารจัดการตรงนั้นได้นะครับ
นั่นแหละแล้วสรุปว่าความไม่รู้คือความเสี่ยงเยอะที่สุดนั่นแหละถูกต้องไหมคะดร.เอิร์ธ
ใช่ครับแล้วก็รู้ว่าต้องรู้ด้วยว่าเราไม่รู้อะไรอันนั้นเราก็จะช่วยปิดได้แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่รู้แต่เราคิดว่ารู้เนี่ยอันนี้เป็นความเสี่ยงหนักเลยนะครับ
แน่ ได้เลยค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะดร.เอิร์ธเดี๋ยวไว้คราวหลังเรามาเสริมความรู้ด้วยกันอีกนะคะ
นะครับยินดีครับสวัสดีครับ
ได้ค่ะ สวัสดีดร.เอิร์ธนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะสำหรับการติดตามเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยได้คำตอบมาเรียบร้อยแล้วนะคะว่าเรื่องของการค้านโยบายต่างๆที่เกิดขึ้นค่ะมันอาจจะยังคงต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดแต่ว่าณตอนนี้เลยเราเริ่มเห็นโอกาสทางการลงทุนมากยิ่งขึ้นนะคะถ้าเกิดใครอยากจะลงทุนในต่างประเทศค่ะก็ยังมีอีกหลายสินทรัพย์ให้ได้เลือกกันเลยนะคะแต่อย่างที่บอกไปสรุปตอนท้ายความเสี่ยงยังคงมีอยู่ดังนั้นอย่าลืมป้องกันความเสี่ยงกันด้วยให้เหมาะสมกับสถานการณ์สถานภาพต่างๆของตัวเราเองที่เป็นนะคะหรือถ้าเกิดใครมีคำถามเพิ่มเติมไงก็อย่าลืมส่งกันเข้ามาได้นะคะสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะในช่อง SET Zoom In ของเราแบบนี้นะคะเพราะเราจะมีทั้งนักวิชาการนักวิเคราะห์ผู้ที่เชี่ยวชาญต่างๆทางด้านของการลงทุนมาให้ความรู้กับทุกท่านอยู่แล้วนะคะสำหรับวันนี้ตาและก็ทีมงานต้องขออนุญาตลาไปก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ